สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่า discussion นะคะกับหัวข้ออ่า ก็จะมีสองหัวข้อนะคะก็คือหัวข้อที่หนึ่งนะคะกับคำถามที่ว่า คุณจะผลักชายคนนั้นหรือไม่ทำอะไรเลยนะคะถ้าเป็นหนูนะคะ ถ้าเป็นหนูนะคะหนูคิดว่าหนูจะไม่ผลักผู้ชายร่างใหญ่คนนั้นลงไปค่ะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราตั้งใจจะฆ่า คนคนหนึ่งได้ค่ะแล้วก็หนูก็มองว่าถ้าทำแบบนี้นะคะมันไม่โอเคค่ะส่วน คำถามที่ว่าการกระทำใดที่มีจริยธรรมมากที่สุดนะคะก็คือ หนูมองว่าการกระทำทั้งสองนี้นะคะ ก็คือต้องผลักชายร่างใหญ่ลงไป และก็ไม่ผลักนะคะหนูคิดว่าไม่มีจริย จริยธรรมทั้งสองด้านเลยค่ะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเลือกอาการกระทำใดกระทำหนึ่งนะคะหนูก็มองว่ามันเป็นการฆ่าคนอยู่ดีค่ะ ค่ะส่วนหัวข้อที่สองนะคะในโจทย์ก็คือ ศัลยแพทย์มือหนึ่งที่มีคนไข้อยู่ห้าคนนะคะ ก็จะมีแม่ของภรรยาค่ะแล้วก็ครูสมัยประถมหลานสาวสองคนแล้วก็คนไข้คนอื่นอีกหนึ่งรายค่ะ ส่วนคำถามนะคะก็คืออคุณสามารถฆ่าคนเพื่อเอาอวัยวะของภารโรงมาช่วย มาช่วยคนทั้งห้าคนได้หรือเปล่านั้นนะคะ หนูมองว่า มันผิดจริยธรรม เอ้ยมันผิดจรรยาบรรณทางด้านวิชาแพทย์ค่ะ เพราะว่า แพทย์นะคะจะเป็นผู้รักษาชีวิตของคนไข้ก็จริงค่ะ ถึงแม้ว่าการฆ่าภารโรงคนนี้นะคะจะไปช่วยเหลือคนใกล้ชิด ของคนใกล้ตัวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการช่วยชีวิตคนอื่นได้ แต่ มัน ก็ไม่ถูก ต้องค่ะเพราะว่าการฆ่าคนนะคะมันผิดกฎหมายค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราไม่ควรแบบ จะไปฆ่าแบบ คนได้โดยตรงแบบเอออยู่ๆก็ไปฆ่าเขาอย่างนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ยังไงก็แบบ เราก็เป็นแพทย์ค่ะเราก็ต้องแบบรักษา ชีวิตของคนไข้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แพทย์นะคะควรถามความสมัครใจ <coughs> ของภารโรงก่อนค่ะ แล้วก็ ญาติที่จะบริจาคอวัยวะก่อนนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ